สวัสดีครับทุกคน สวัสดียามเช้านะครับ กับบรรยากาศ อากาศเย็นๆนะครับ มี ทะเลหมอกนะครับ บางๆสวยๆนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับก็เป็นบริเวณ ถนนที่เขาทำใหม่นะครับ บริเวณข้างหน้าโรงพยาบาลวังน้ำเขียวนะครับ ก็จะทำสะพานนะครับตรงนี้ก็จะทำสะพาน แล้วก็มีอุโมงค์ลอด ใต้สะพานนะครับ เพื่อการ เดินทางการคมนาคมนะครับ เพื่อที่จะสะดวกยิ่งขึ้นนะครับ นี่ครับบริเวณนี้นะครับ ทางด้าน ซ้ายมือก็จะเป็นโรงพยาบาลวังน้ำเขียวนะครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับผมก็กำลังจะเลี้ยวเข้าสู่ถนน304นะครับ ตรงข้ามโรงพยาบาลก็เป็นศูนย์ราชการนะครับ ศูนย์ราชการหรือที่ว่าการอำเภอ วังน้ำเขียวนั่นเองนะครับ จุดบริเวณนี้ก็จะเป็น ร้านค้านะครับ มีตึกตรงนี้ก็เรียกว่าเป็นซิตี้นะครับ เป็นวังน้ำเขียว โครงการนะครับเดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง โครงการเมืองใหม่วังน้ำเขียวซิตี้นะครับ ก็จะมีตึก เป็นร้านค้าข้างหน้านะครับแล้วก็มีที่พักอาศัยของผู้คนนะครับ ก็เป็นแหล่งชุมชน ที่ไม่ ใหญ่เท่าไหร่นะครับ เมื่อเทียบกับ ตลาด79นะครับ เพราะว่าตลาด79ก็จะเป็นกลุ่ม คนที่มาทำมาค้าขายนะครับมาปักหลักก่อน ตั้งแต่ อำเภอวังน้ำเขียว ตั้งเป็นอำเภอนั่นแหละครับ อาจจะย้อนไปถึง 30-40 ปีแล้วนะครับ ตรงตลาด79ก็จะเป็นจุดยุทธศาสตร์ครับ ก็มีร้านค้ามีอาคารพาณิชย์ต่างๆมากมาย มีธนาคารนะ อยู่หลายธนาคารด้วยกันนะครับแทบจะเรียกว่าเป็นศูนย์กลางของอำเภอเลยก็ว่าได้ แต่ข้อเสียก็คือ จะมีความ แคบนะครับความคับแคบนะครับ ก็ไม่เหมาะที่จะ เป็นศูนย์กลาง ศูนย์กลางหมายความว่าเป็นที่ว่าการอำเภอ สถานีตำรวจอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยมาตั้ง ที่ทำการอำเภออยู่อีกที่หนึ่งนะครับซึ่งเป็นที่ใหญ่กว้างขวาง สามารถขยายเป็นเมืองได้นะครับในอนาคตนะ ก็บรรยากาศสองข้างทางนะครับ ถนน304เส้นนี้มุ่งหน้าไปสู่กบินบุรีนะครับ ไม่ใช่ขามาอยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็คือจะมุ่งหน้าไปที่ โคราชนะครับ อันนี้ขาไปอำเภอนาดีปราจีนนะครับ มุ่งตรงสู่ หลายเส้นทางไม่ว่าจะเป็น ภาคตะวันออกนะครับ หรือจะเข้าไปในเมืองในกรุงเทพนะครับก็ไปเส้นนี้ได้ สองข้างทางก็จะพบกับ ร้านค้าต่างๆมากมายนะครับ ส่วนบริเวณอำเภอวังน้ำเขียว ช่วงนี้นะครับ ก็จะมีร้าน มีไร่สองข้างทางไร่สตรอเบอรี่นะครับสตรอเบอรี่ ซึ่ง ส่วนใหญ่ก็คือจะ สั่งตรงนะครับ ไม่ใช่สั่งตรงนะเขาเรียกอะไร ส่วนใหญ่ก็คือจะเปิดโดยต้นตำรับนะครับ เป็นชาวม้งนะครับจากจังหวัดเชียงใหม่ ก็จะมาทำธุรกิจ เกี่ยวกับไร่สตรอเบอรี่เลยนะครับ เป็นชาวม้งจริงๆนะครับคนพื้นที่จริงๆนะครับมาลงทุนทำธุรกิจที่นี่เลยนะ ซึ่งเขาก็ได้สั่ง ต้นพันธุ์ก็มาจากเชียงใหม่เลยนะครับ ให้หลายคนได้สัมผัสถึงสตรอเบอรี่ จาก เชียงใหม่ขนาดแท้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเนินนะครับเนินไม่สูงมากเท่าไหร่ ผมก็จะไม่เลยไปไกล ถึงข้างหน้านะครับ ถ้าไปต่อก็จะเป็นวัดบุไผ่นะครับ ทางขวามือก็จะเป็นวัดบุไผ่ หรือวัดบ้านไร่สองนั่นเองนะครับ วัดบ้านไร่สองก็คือจะเป็นวัดที่มี รูปปั้นหลวงพ่อคูณองค์ใหญ่นะครับ หลวงพ่อคูณองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ไว้ให้นักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวชมสักการะบูชา นะครับ ส่วนผมก็จะเลี้ยวเข้าซอยบ้านนะครับ ส่วนตรงนี้ก็สามารถเห็นวิวทิวทัศน์ทะเลหมอกข้างหน้านะครับมองเห็นไกลๆนะครับ ซอยที่ผมอยู่ตรงนี้ก็เรียกว่าซอยกระท่อมหินนันทภักษ์นะครับ เป็น ชุมชน ที่อยู่ในบ้านศิลางามนะครับแต่ว่า บ้านศิลางามจริงๆแล้วจะอยู่ข้างล่างนะครับ ตรงนี้จะเป็นเนินเขานะครับ ชุมชนตรงนี้จะมี บ้านเรือนอยู่เกือบ20 ถึง 40 หลังคาเลยทีเดียวนะครับผู้คนเกือบ100 ถึง 200 คนเลยก็ว่าได้ เรียกได้ว่าหมู่บ้านแห่งนี้นะครับหมู่บ้านแถวอำเภอวังน้ำเขียวนี่ค่อนข้างกว้างขวางนะครับ ผู้คนสร้างบ้านเรือนนี่ประปรายมากนะครับ ไม่เหมือนบ้าน แถว ที่บ้านผมนะครับที่จังหวัดศรีสะเกษบ้านก็จะอยู่กระจุกตัวกันนะครับ แต่ที่นี่ อยู่ห่างไกลกันเกือบ 3-4 กิโลนะครับก็ยังเป็นหมู่บ้านเดียวกันอยู่ ลักษณะซอยตรงนี้นะครับก็จะเป็นเนินเขานะครับ เป็นสันเขาอะไรก็ว่าได้นะครับ เส้นทางที่ รถวิ่งตรงนี้นะ น่าจะเป็นสันเขาเลย เป็นหลังเต่านะครับพูดง่ายๆ ฝั่งนี้ก็จะมองเห็นภูเขาอีกฝั่งหนึ่งนะครับอีกฝั่งนี้ก็จะสามารถมองเห็นวิวอีกทางหนึ่งได้ นี่ครับเห็นวิวไหมครับ สามารถเห็นทะเลหมอก แบบ สวยงามได้นะครับจากตรงนี้นะครับ ซึ่งก็สวยงามทีเดียวนะครับ วันนี้ก็พาชมความสวยงามของธรรมชาติ ของอำเภอวังน้ำเขียวนะครับแหล่งโอโซนอันดับ7ของโลก อันนี้จัดอันดับมานานแล้วครับผมได้ยินมานานแล้วตอนนี้ไม่ทราบว่าอยู่อันดับ7หรือเปล่า แต่ก็ยังเป็นสโลแกนของอำเภออยู่นะครับ คือแหล่งโอโซนอันดับ7ของโลกนะครับ เพราะว่าเขาไม่มีการจัดใหม่สักทีนะครับ ก็ยังเป็นที่7ของโลกอยู่เช่นเดิมนะครับ วันนี้ขอเล่าอะไรให้ทุกท่านนะครับได้รับฟังเพียงเท่านี้ก่อน โอกาสหน้ามา รับชมบรรยากาศดีๆใหม่อีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ